สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทฤษฎีในหน่วยที่ ห้า เรื่องการเขียนแบบภาพสามมิติ หนึ่ง ชนิดของภาพสามมิติหรือภาพพิกทอเรีย ในงานเขียนแบบนิยมจำแนกออกเป็น สาม ชนิด คือ หนึ่ง ภาพทัศนียภาพ สอง ภาพเอ็กโซโนเมตริก และ สาม ภาพออบลิก หนึ่ง ภาพทัศนียภาพ จะนิยมเขียนขึ้นตามลักษณะงานที่มองเห็นจริง เมื่อวัตถุนั้นอยู่ไกลภาพที่จะมองออกไปก็จะเล็กลงเรื่อยๆ ดังนั้นการเขียนภาพทัศนียภาพจะมีความลึกและเล็กลง ภาพทัศนียภาพแบ่งออก สาม ชนิดดังนี้ คือ หนึ่ง จุดรวมสายตา หนึ่ง จุด สอง จุดรวมสายตา สอง จุด สาม จุดรวมสายตา สาม จุด สอง ภาพออบลิก ภาพออบลิก ในงานเขียนแบบจะนิยมเขียนเฉพาะด้านข้างเพียงด้านเดียว ประกอบ สาม แนวแกน คือ จะมี สอง แนวแกนจะตั้งฉากกัน ส่วนแกนที่ สาม จะเอียงทำมุมอยู่ที่ สี่สิบห้า องศากับแนวนอนหรือแนวระดับ ภาพออบลิก นิยมเขียนในงานเขียนแบบแบ่งออกได้ สอง ชนิด คือ หนึ่ง ภาพออบลิก แบบส่วนเต็ม เป็นภาพสามมิติที่มีสัดส่วนของด้านทั้งสามด้านเท่ากับขนาดงานจริง คือ หนึ่งต่อหนึ่ง สอง ภาพออบลิก แบบครึ่งส่วน เป็นภาพสามมิติที่มีสัดส่วนความยาวทั้งสามด้านนั้นเท่ากับ หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งการเขียนความยาวลึกเพียงด้านครึ่งหนึ่งของชิ้นงานขนาดงานจริงเท่านั้น สาม ภาพเอ็กโซโนเมตริก เป็นภาพสามมิติที่ให้แสดงด้านต่างๆของชิ้นงานทั้งสามด้านอยู่ในภาพเดียวกัน คือความกว้าง ความยาว และความสูงของชิ้นงาน ทำให้มองภาพแล้วเข้าใจง่ายและชัดเจน แบ่งออกได้ สาม ชนิด คือ หนึ่ง ภาพไอโซเมตริก เป็นภาพสามมิติที่นิยมใช้ที่สุดในงานเขียนแบบ สอง ภาพไดเมตริก เป็นภาพสามมิติที่มีความคล้ายคลึงกับงานจริงมากที่สุด สาม ภาพไตรเมตริก เป็นภาพสามมิติที่มีสัดส่วนความกว้าง ความสูง และความลึกที่ไม่เท่ากัน ทำให้การเขียนแบบชนิดนี้ค่อนข้างยาก ต่อไปไปดูวิธีการเขียนภาพชนิดต่างๆกันเลย สอง ภาพออบลิก สาม การเขียนแบบภาพไอโซเมตริก สี่ การเขียนวงกลมบนภาพสามมิติ ห้า การเขียนภาพสามมิติรูปทรงกระบอก ชิ้นงานทรงกระบอก คือชิ้นงานที่มีหน้าตัดกลม ซึ่งมีวิธีการเขียนเหมือนกับภาพเขียนวงกลมในภาพสามมิติ แต่ต้องสร้างวงกลมสองวงที่มีระยะห่างตามความยาวของขนาดชิ้นงานของทรงกระบอกนั้นๆ สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาทุกคนสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ